สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูแปลนล่าสุดหลังจากรับข้อมูลล่าสุดมานะครับของ บ้านของคุณพ่อซึ่งเลี้ยงวัวนะครับ มีเล้าไก่มีวัวมีสวน เป็นไร่นาสวนผสมนะครับ ล่าสุดเนี่ยเราปรับแปลนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับตาม แปลนต้นแบบ ที่ คุณเจ้าของบ้านได้ส่งมาให้นะครับ โดยเป็นบ้านที่มีขนาดด้านกว้างด้านหน้า 8 เมตร ด้านยาว 8 เมตรนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นพื้นที่ ส่วนหน้าส่วนกลางส่วนหลังนะครับ ทิศเหนืออยู่ทางด้านซ้าย ดังนั้นด้านบนเนี่ยเป็นตะวันออก จึงวางห้องนอนและห้องนั่งเล่นไว้ทางตะวันออกนะครับ โดยเฉพาะห้องนอนจะอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งก็เป็นทิศที่ดีนะครับ เพราะว่าได้รับแสงตอนเช้าแล้วก็ไม่มีแดดจ้าที่จะส่องเข้ามาในห้องนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยความต้องการอันหนึ่งก็คือต้องการที่จะมีหน้าต่าง ที่จะมองไปแล้วเห็นคอกวัวนะครับ แล้วก็มีเล้าไก่ทางนู้น ห้องนอนมาที่ห้องน้ำเนี่ยก็คือติดกันเลยนะครับ ผ่านประตูมาแล้วก็เข้าถึงห้องน้ำเลย ในลักษณะของการอำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุนะครับ ส่วนพื้นที่นั่งเล่นที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างมาก ทั้งดูทีวีนั่งอ่านหนังสือนั่งพักผ่อน ก็ทำให้มันต่อเนื่องเป็นโถงเดียวกับครัวนะครับ สุดด้านผนังด้านหน้าเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เข้ารูปเป็นรูปตัว L ทำครัวเสร็จ ระหว่างทำครัวล้างจานเนี่ยมองเห็นหน้าบ้านนะครับทำครัวเสร็จวางกับข้าวตรงนี้นั่งทานตรงนี้นะครับ ทั้งดื่มชากาแฟในยามเช้าหรือทำอาหารกินในระหว่างวันนะครับ เช้าเที่ยงเย็น ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟายาว จริงๆมีพื้นที่มันคล้ายๆกับ daybed หรือ โซฟาที่จะนอนกลางวันได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมี หน้าต่างชุดใหญ่อยู่ตรงนี้ มองไปก็จะเห็นบ้านของคุณลูกอยู่ด้านนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นหน้าต่างบานใหญ่เนี่ยยังทำหน้าที่ในการพาลมใต้ ซึ่งเป็นลมตะวัน ตกเฉียงใต้และลมใต้ที่จะพัดผ่านมาเป็นเวลา 7-8 เดือนนะครับ ดังนั้น ผนังด้านนี้มันจะต้องเตรียมหน้าต่างเอาไว้ ให้ลมเข้าเยอะๆนะ ถ้ามองจากรูปด้านก็จะเห็น ตรงนี้ ใกล้ครัวเนี่ยคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงที่เป็นที่นั่งทานอาหารเนี่ยชุดหนึ่ง แล้วก็ยังจะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ที่จะเปิดได้ ดังนั้นเมื่อลมเข้ามาแล้วก็ต้องเตรียมทางให้ลมออกด้วยก็เป็นหน้าต่างชุดใหญ่ อยู่ด้านข้างของ ห้องนั่งพักนั่งเล่นพักผ่อนนะครับ ลมก็จะผ่านอย่างนี้ได้เต็มที่ ในขณะที่หน้าหนาวก็จะมาอย่างนี้ได้เต็มที่เช่นเดียวกัน แต่หน้าหนาวลมแรงมันอาจจะปิดหน้าต่างตรงนี้ได้นะครับ แล้วเวลาลมประจำเนี่ยพัดผ่านครัว ทำไงไม่ให้เข้าห้องนอนก็ปิดประตูบานนี้ครับหรือถ้า เราไม่ซีเรียสแล้วก็เปิดไว้หมดเลย หน้าต่างด้านในห้องนอนเปิดประตูลมพัดผ่านออกไปได้โดยสะดวกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลักษณะพิเศษอันหนึ่งคือตรงนี้ฮะผนังที่กั้นระหว่าง ห้องนั่งเล่นกับห้องนอนเนี่ยมี หน้าต่างอยู่ชุดหนึ่ง ดังนั้นหน้าต่างชุดนี้ก็สามารถที่จะพาลมเข้าห้องนอนได้ด้วย โดยห้องนอนนี้หวังว่าจะไม่ต้องติดแอร์นะครับ เพราะไม่เกิดการสะสมความร้อนในช่วงบ่าย แล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศตลอดวันได้นะครับ โดย อันนี้คือพื้นที่ภายในบ้าน บ้านเล็กๆอย่างนี้นะครับ ต้องมีพื้นที่รับแขกภายนอก เพราะไม่งั้นเนี่ยแขกเข้ามาถึง มันก็จะหมดความเป็นส่วนตัวนะครับ ดังนั้นแขกไม่สนิทเนี่ยเราต้องเตรียมพื้นที่เล็กๆไว้คือระเบียงด้านหน้า มีโต๊ะเก้าอี้ชุดเล็กๆ มีที่นั่งอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นบันไดมา 1 2 3 ขั้นแล้วก็มานั่งคุยกันตรงนี้ได้นะครับ ในขณะเดียวกันระเบียงเล็กๆเนี่ยมันก็ใช้เป็นที่นั่งกินข้าวรับลมตอนเย็นๆก็ได้นะครับ โดย ผมคิดว่า พื้นที่ล้างเท้าและทางเดินตรงนี้มันควรจะกลับไปด้านนู้นไปรับคอกวัวมา เดี๋ยวปรับกันดูอีกทีได้นะครับ ส่วนรูปทรงเมื่อแปลนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วทรงหลังคามันสามารถจะขึ้นมาได้เป็นรูปทรง พีระมิด ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำพีระมิดแบบยอดแหลมเราครอบจั่วลงไปด้วย ก็เลยกลายเป็นทรงหลังคาที่เรียกว่า จั่วปั้นหยาหรือจั่วมะนิลาหรือ gable hip นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหน้ามีเสาลอยเสาต้นนี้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 นะครับ เสาลอยเนี่ยก็จะเป็นในด้านหนึ่งเป็นส่วนประดับตกแต่งด้วย ในด้านหนึ่งก็รับชายคาที่ยื่นยาวออกไป นะครับ แล้วก็ใส่ช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับ คืออากาศร้อนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีธรรมดาลอยสูงขึ้น พอลอยสูงขึ้นปั๊บเราเจาะช่อง ที่จะให้ลมเข้าและออกเนี่ยมันก็สามารถพา ความร้อนออกจากหลังคา การสะสมก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะมันรั่วออกตลอดนะครับดังนั้นความร้อนที่จะ สะสมและแผ่ให้เราตอนหัวค่ำเนี่ยมันก็จะน้อย ที่จะแผ่ลงไปหาบ้านก็น้อย หลังคารูปแบบนี้มันรองรับ แดดฝนนะครับ แดดฝนได้ทั้งทุกด้าน แล้วก็สำหรับพายุฤดูร้อนที่มีในภาคอีสานเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แข็งแรงกว่าจั่วหรือเพิงหมาแหงน แล้วก็มีความสวยงามเป็นรูปทรงแบบ ไม่ คืออยู่ยาวสวยสวยนานไม่หวือหวาไปตาม แฟชั่นนะครับ มุงกระเบื้องหรือมุงหลังคาเหล็กรีดหรือมุงสังกะสีแบบดั้งเดิมก็ได้นะครับเดี๋ยวเราคิดกันอีกทีหนึ่ง ก็มีเท่านี้ครับสำหรับ แปลนตัวนี้ ขอบคุณครับ